สวัสดีครับผมพี่ๆนานาชาวหนังสติ๊กทุกท่านผมอาทิตย์คนนอนนาครับ วันนี้ผมจะมาทดลองยิงกระป๋องกาแฟเนาะแต่ไม่ใช่เบอร์ดี้นะอันนี้เป็นกระป๋องเนสกาแฟเนาะ ดูว่ามันจะบางๆหรือเปล่าจะมาทดลองยิงสองกระป๋องซ้อนกันอย่างนี้เนาะว่ามันจะทะลุไหม เห็นพี่ๆนานาเขาทดลองยิงกันดูผมก็เลยอยากจะลองมั่งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลองตัวนี้ก่อนคลิปต่อไปจะลองเป็นกระป๋องเบอร์ดี้ดูเนาะระยะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับสัก สี่ห้า เมตรเนาะ อ่ะไปทดลองกันเลยกับง่ามนี้ กับย่างขนาดนี้เนาะ ร้อยห้าสิบ ความยาวร้อยห้าสิบเนาะ สิบ สิบสามสิบเก้าเนาะลองดูกัน กับกระป๋องเนสกาแฟค่อยไปลองเบอร์ดี้กัน ความรู้สึกว่าเบอร์ดี้จะหนากว่าเนาะลองดูเนาะ ปึ๊บ สูบแป๊บนึง นี่แหละ ทดลองตั้งไปเลยเนาะ ความห่างก็ เข้าเหรียญบาทเนาะ ดูความห่าง ชิป โอเคเนาะไปลองดูกัน ระยะสัก เลย ช่วงนี้ยิงยิงยิงอยู่แต่หน้าห้องครับ เพราะว่าฝนตก ดาดฟ้า ใช้การไม่ได้ อ่ะไปหนึ่งเมตร ขออนุญาตขยับหน่อยนะ หนึ่งเมตรเนาะระยะ สามสี่ห้าเมตรนี่แหละไม่ไกล นี่เลย นะ ลองดูกันครับ ไม่เลย โอเคเนาะ เม็ดเดียวเลยว่าจะทะลุเปล่า ไปดูกัน ชิป เห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ นี่เลยเห็นไหม ป๋องที่หนึ่งเห็นไหมนี่นี่เลย มาแบบนี้ปุ๊บ ไปดูที่สองที่สอง ที่สองครับ เห็นไหมครับ ทะลุเนาะ สำหรับกระป๋อง เนสกาแฟเดี๋ยว คลิปต่อไป คลิปหน้าผมอาจจะมาผมจะมาลองยิงกระป๋องเบอร์ดี้ดูเนาะอันนี้มันเพราะว่ามันมันบางเกินไปหรือเปล่าเนาะ เนาะไปลองยิง ผมคลิปต่อไปผมจะลองยิงดูอันนี้สรุปว่าทะลุเนาะเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจจะลองอีกเนาะ ลองอีกครั้งหนึ่งเนาะไปไปลองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะกับกล้องนะ แกะออกนะ เอาขึ้นข้างบนก็ได้ เฮ้ย ทดลองดูกันว่ามันจะทะลุหรือเปล่า ครั้งแรกทะลุไปแล้วเนาะ กันครับ ตั้งไม่ค่อยตรงเลย ตาตาเอียงครับ ระยะแค่นี้ ไม่ไกลไม่ไกล สักสี่ห้าเมตรนี่แหละ นะ เชื่อไปดูกันอีก นี่แหละ สรุป ไหม ดูเนาะอันเดิมคือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สรุปว่า ยิงสองรอบทะลุนะครับเนาะสำหรับกระป๋อง เนสกาแฟ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทดลองยิงกระป๋องเบอร์ดี้ดูเนาะ กับระยะใกล้ๆนี่แหละ สามสี่ห้าเมตรเนาะ กับที่ให้ดูเนาะ คลิปนี้ทดลองดูเนาะหลังจากที่พี่ๆนาๆเขาทดลองยิงดูกันใน ในกลุ่มเนาะผมเลยอยากจะลองดู เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทดลองยิงกระป๋องเบอร์ดี้ดูเนาะ กระป๋องเบอร์ดี้เสร็จเดี๋ยวจะเป็น ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว <laughs> ลองดูนะครับนะนี่กับง่ามตัวนี้เนาะ ยางตัวนี้น่าจะเป็นยาง free size เนาะ ขนาด ศูนย์จุดหกห้า เนาะ นี่เลย สรุปว่าทะลุนะครับเนาะสำหรับกระป๋องเนสกาแฟเนาะ คลิปต่อไปอาจจะเป็นจะเป็นกระป๋องเบอร์ดี้ดูเนาะเขาบอกว่ามันหนา เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับแค่มาทดลองให้ดูเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะเดี๋ยวมีคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆและก็ทำง่ามลงให้พี่ๆนาๆชมกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้แหละครับ กับคลิปนี้ ของเนสกาแฟคลิปต่อไปเจอกันกับป๋องเบอร์ดี้ระยะใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับ สี่ห้า เมตรเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย